กราบขอบพระคุณออเดอร์จากแม่อ้อยนะคะ ที่ร่วมเมตตาป้อนอาหารให้กับน้องแมคโครในวันนี้นะคะ คุณแม่คะ ยี่สิบตะกร้านะคะ ขอบพระคุณแม่อ้อยมากๆเลยนะคะ ขอให้แม่อ้อยและครอบครัวนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณแม่คะทำกิจการการงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คุณแม่คะเงินทองไหลมาเทมานะคะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณแม่อ้อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ น้องเปิดไลฟ์ได้ชั่วโมงหนึ่งนะคะ ฝนตก ก็เลยได้ปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่อ้อยมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาป้อนอาหารให้กับน้องแมคโครนะคะ วันนี้ ตอนนี้ก็กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ ทานหมดของแม่อ้อยก็จะเป็นของแม่แอนนะคะ ที่ร่วมเมตตาป้อนอาหารให้กับน้องแมคโครนะคะ อืม อันนี้จะเป็นออเดอร์จากของคุณแม่แอนนะคะ คุณแม่ขาขอบพระคุณคุณแม่แอนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ให้น้องได้ทานอิ่มๆเลยนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณแม่แอนมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาป้อนอาหารให้กับน้องแมคโครนะคะ ขอให้คุณแม่แอนและครอบครัวนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณแม่คะ ทำกิจการการงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คุณแม่คะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณแม่อ้อยนะคะ กับคุณแม่แอนด้วยนะคะ ที่ร่วมเมตตาป้อนอาหารน้องแมคโครนะคะ ในวันนี้นะคะ วันนี้ก็เปิดไลฟ์ได้ชั่วโมงนึงนะคะ แม่แม่จ๋าแล้วฝนก็ตกนะคะ ก็เลยต้องปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะ
เจ้าฝนท้องฟ้า
วันนี้ทั้งฝนทั้งฟ้าเลยนะคะ ลมด้วยนะคะ <laughs> เพิ่งจะหยุดไปนะคะแม่แม่จ๋า เพิ่งจะหยุดตก ให้น้องแมคโครได้ทานอิ่มๆเลยนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทั้งสองท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณแม่อ้อยนะคะ คุณแม่แอนนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณแม่คะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ร่วมเมตตาป้อนอาหารให้กับน้องแมคโครนะคะ
ถูกไหม
หืม
เป็นสอนมัน